คุณครูในดวงใจ ณ โรงเรียนประถมแห่งหนึ่ง คุณครูสมพร เป็นครูประจำชั้นของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก ทุกคนในโรงเรียนต่างรู้จักเธอในฐานะคุณครูใจดี มีน้ำเสียงที่อบอุ่น และมีรอยยิ้มที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตา เธอไม่ใช่เพียงครูที่คอยสอนความรู้แต่ในตำราแต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่เธอยังเป็นผู้ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆและลูกศิษย์ทุกคนอีกด้วย เช้าวันหนึ่ง เด็กๆรีบวิ่งเข้ามาในห้องเรียน พร้อมกับเสียงหัวเราะที่สดใส คุณครูสมพร เดินเข้ามาด้วยรอยยิ้มอันเป็นเอกลักษณ์ และทักทายนักเรียนทุกคนด้วยคำถามง่ายๆ สวัสดีจ้าเด็กๆทุกคน ไหน วันนี้ใครมีเรื่องเล่าสนุกๆ มาเล่าให้เพื่อนฟังบ้างคะ ยกมือขึ้นให้ครูดูหน่อยสิ เด็กหญิงน้ำอ้อยยกมือขึ้นอย่างกระตือรือร้น คุณครูคะ เมื่อวานหนูเห็นผีเสื้อตัวใหญ่มากเลยค่ะ ปีกของมันก็สวยมากด้วย คุณครูช่วยเล่าเรื่องผีเสื้อให้พวกเราฟังหน่อยได้ไหมคะ คุณครูสมพรยิ้มอ่อนโยน และใช้โอกาสนี้สอนเกี่ยวกับวงจรชีวิตของผีเสื้อ พร้อมกับเล่าเรื่องถึงความสำคัญของธรรมชาติและการรักษาสิ่งแวดล้อม เด็กๆนั่งฟังอย่างตั้งใจ และแอบจดบันทึกสิ่งที่คุณครูเล่าไว้ในสมุดของพวกเขา เด็กชายต้น หนึ่งในนักเรียนของคุณครูสมพร ที่เธอให้ความเอาใจใส่เป็นพิเศษ เขาเป็นเด็กที่เงียบขรึม และมักนั่งอยู่ตรงมุมห้องเสมอ เด็กชายต้นเป็นเด็กกำพร้า ที่อาศัยอยู่กับคุณยายในบ้านหลังเล็กๆที่ค่อนข้างทรุดโทรม แม้ว่าเด็กชายต้นจะไม่ค่อยพูดคุยกับใคร แต่คุณครูสมพรก็ไม่เคยละเลยเขา เธอคอยสังเกตและค่อยๆเข้าไปพูดคุยเพื่อให้เขารู้สึกว่ายังมีคนที่อยู่เคียงข้างเขาเสมอ วันหนึ่ง คุณครูสมพรเห็นว่าเด็กชายต้นไม่ได้นำข้าวกลางวันมาด้วย เธอจึงแบ่งขนมปังของเธอให้กับเขา และถามอย่างอ่อนโยนว่า ต้นจ๊ะ ต้นชอบกินอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า คราวหน้าครูจะได้เตรียมมาให้เธอ ไม่มีครับ ผมกินได้หมดครับ ขอบคุณนะครับคุณครู รอยยิ้มเล็กๆที่ปรากฏบนใบหน้าของเด็กชายต้น เป็นคำขอบคุณที่มากมายเกินกว่าคำพูดใดๆ ในแต่ละวัน คุณครูสมพรไม่ได้เพียงสอนหนังสือเด็กๆเท่านั้น แต่เธอยังได้แบ่งปันเรื่องราวชีวิตที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆอีกด้วย คุณครูสมพรได้เล่าถึงวันที่เธอต้องฝ่าฟันอุปสรรคในวัยเด็ก เธอเคยเป็นเด็กที่ขาดความมั่นใจ แต่ก็ได้รับแรงบันดาลใจจากคุณครูท่านหนึ่งที่เชื่อมั่นในตัวเธอเสมอ การเล่าเรื่องนี้ทำให้เด็กๆเห็นว่า ทุกคนมีศักยภาพในตัวเอง และไม่ควรยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆ เด็กๆทุกคนที่ผ่านการเรียนกับคุณครูสมพร ต่างก็เก็บคำสอนและความทรงจำดีๆเอาไว้ในหัวใจ เมื่อใกล้ถึงวันสำเร็จการศึกษา คุณครูสมพรได้มอบหมายให้นักเรียนทุกคนทำโครงการกลุ่ม เกี่ยวกับสิ่งที่ฉันอยากเป็นในอนาคต เด็กๆต่างตื่นเต้น และเริ่มวางแผนงานของตัวเอง บางคนอยากเป็นหมอ บางคนอยากเป็นนักบิน แต่เด็กชายต้นกลับไม่พูดถึงสิ่งที่เขาอยากเป็น คุณครูสมพรจึงขอคุยกับเขาอย่างเป็นส่วนตัว ต้นจ๊ะ บอกครูหน่อยได้ไหม ว่าโตขึ้นเธออยากเป็นอะไร ผมอยากเป็นเหมือนคุณครูครับ เพราะผมอยากช่วยเด็กๆเหมือนที่คุณครูเคยช่วยผม คำพูดของเด็กชายต้น ทำให้คุณครูสมพรแทบกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เธอรู้สึกว่าสิ่งที่เธอทำมาทั้งหมดมีความหมายมากกว่าที่คิด เมื่อถึงวันสำเร็จการศึกษา เด็กๆต่างพากันนำดอกไม้และของขวัญเล็กๆน้อยๆ มามอบให้กับคุณครูสมพร ห้องเรียนจึงเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและน้ำตาแห่งความสุข คุณครูสมพรได้กล่าวคำอวยพรด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความรัก เด็กๆจ๊ะ ครูอยากให้ทุกคนจำไว้ว่า เราทุกคนสามารถทำสิ่งดีๆเพื่อคนอื่นได้ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเล็กหรือใหญ่ และสิ่งเหล่านั้นก็จะกลับมาหาเราในวันหนึ่ง ครูขออวยพรให้ทุกคนโชคดี และประสบความสำเร็จนะจ๊ะ คุณครูสมพรกล่าวพร้อมด้วยรอยยิ้มที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความภาคภูมิใจ เด็กๆทุกคนขอบคุณคุณครู และก็เข้ามากอดคุณครูด้วยความรัก สิบปีผ่านไป เด็กชายต้นในวันนั้น ได้กลายเป็นคุณครูต้นในวันนี้ มาสอนอยู่ในโรงเรียนเล็กๆแห่งเดียวกับคุณครูสมพร เขาได้นำคำสอนและความเมตตาของคุณครูสมพร มาส่งต่อให้กับนักเรียนรุ่นใหม่ คุณครูต้น สืบสานจิตวิญญาณของการเป็นครูที่แท้จริง และยังคงเป็นแสงสว่างให้กับนักเรียน เหมือนที่คุณครูสมพรเคยทำกับเขา และทุกครั้งที่คุณครูต้น มองออกไปนอกหน้าต่างห้องเรียน เห็นทุ่งนาสีเขียวและภูเขาที่โอบล้อม เขาก็จะยิ้มและนึกถึงผู้หญิงที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล วันหนึ่ง เมื่อคุณครูสมพรที่เกษียณอายุไปแล้ว ได้กลับมาเยี่ยมที่โรงเรียน เธอได้พบกับคุณครูต้น และนักเรียนรุ่นใหม่ที่ต่างพากันมามอบดอกไม้ และกล่าวคำขอบคุณ ความสุขที่คุณครูสมพรได้รับในวันนั้น เป็นสิ่งที่เธอไม่อาจลืมเลือนได้ คุณครูสมพรรู้ว่า หน้าที่ของเธอในฐานะครูนั้นสำเร็จลุล่วงแล้ว และเธอได้ฝากความรักความเมตตาไว้ในหัวใจของลูกศิษย์อีกมากมาย เรื่องราวของคุณครูสมพร เป็นเครื่องเตือนใจว่า ความรัก ความเมตตา และความตั้งใจจริง สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนได้ ไม่ว่าจะเป็นใคร หรืออยู่ในสถานการณ์ใด สิ่งเล็กๆที่เราทำด้วยใจจริง อาจกลายเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของใครบางคนได้